ช่วงอร่อยรอบจานกับ EliteHoliday คุณเอและคุณนิรุตมากันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามและความอุดมสมบูรณ์ และวันนี้เราจะขอพาคุณผู้ชมมานั่งชมวิว พร้อมทานอาหารแสนอร่อยกันที่ร้าน GIESSENHOF แต่ละเมนูบอกได้เลยว่า อร่อยอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
คุณนิรุตนั่งรอแล้วขออนุญาต
ไม่ได้อะหิวแล้ว
โอ้โห
เลยบุ๊บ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 มาลงไฟพาขึ้นเขามาอีกเลยจะลงเขามาอยู่ระหว่างทางเลยเนี่ย
นี่เลยคุณผู้ชมฮะ
เรียกว่าร้านอาหารระหว่างทาง
ระหว่างทางก็มีร้านสวยๆแบบนี้นะ ชื่อร้านอ่านยากมาก
ไม่ยาก
อ่ะ อ่านว่า
Gissenhof
Gissenhof นะฮะ เป็นภาษาเยอรมัน
Gissenhof แปลว่า ระหว่างทาง
ระหว่างทางเข้าบ้าน แล้วก็เป็นนี่
ซ่านี่เลย
ทางใต้เป็นอิตาลี ทางซ้ายเป็นฝรั่งเศส ทางขวาเป็นออสเตรีย ทางเหนือเป็นเยอรมัน อยู่ตรงกลางหมดเลย
เยอรมนี
ฉะนั้นแล้วอาหารก็มาจากพัดมาจากสี่ทิศเลย แต่สิ่งที่เป็นของเขาเองคือความสดในเรื่องของวัตถุดิบ แล้วก็ชีส
นานๆเราจะได้เจออย่างนี้เพราะว่าเมืองไทยหาทานยากมากเลยเนี่ยล่ะอาร์ติโชกนะ
เนี่ยอาร์ติโชกอาร์ติโชกที่เป็นหัวคุณผู้ชมฮะเป็นหัว
อาร์ติโชกฮะแล้วมีเห็ด
เห็ด
มีแฮม
แฮมที่นี่ทำแฮมอร่อย
แล้วก็มีชีสก็อร่อยอยู่แล้วที่นี่
ชีส โอ้โหแล้วก็พืชผักเขาอร่อยทีเดียว
แล้วก็มีพริกหวาน
นะฮะใช่
นี่ไงมันมีเห็ดด้วยนะ
โอ้ยโอ้ย
นี่ได้ 3อย่างเลยนะแฟบ
ขออนุญาตพึ่มมาอันนี้
อันนี้มีแต่เห็ดไม่เอาเอาอันนี้ดีกว่า
ขออนุญาตแก้วไฟ
นี่มีอาร์ติโชกด้วยเหมือนกัน
ได้
แต่ขาดแฮมอร่อยจริง
นี่
แป้งก็ทำดีมากๆเลย
อร่อยมาก
เอาอีกแบบดีกว่าอร่อยจริง
มาสวิตเนี่ย เรื่องแรกคือชีสคุณผู้ชมถ้ารักชีสเนี่ย ไปเมืองไหนทานเลย โดยเฉพาะต้นตำรับการทำชีสที่มีรูข้างใน สวิตเป็นประเทศแรกที่ทำได้ ต้องบอกอย่างนี้ฮะ อร่อยมาก
นี่
ก็นะ
พิซซ่าก็เป็นของกินเล่นของออเดิร์ฟเสร็จแล้วมาตอนนี้เริ่มต้นละสลัดอันนี้ก็เป็น
กินเล่น มา
mixed starter
starter ก็เป็นพวก dry meat เนื้อแห้ง เนื้อที่ทำการถนอมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว
มีซาลามี่มี dry ham แล้วก็มีมะเขือเทศสด
อันนี้
โอ้เกี๊ยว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 
ลาวิโอลี่เกี๊ยวอิตาลีลาวิโอลี่ครับ เป็นของโปรดผมเลยนะ ต้องบอกเราสั่งเยอะหน่อยคุณผู้ชม เนื่องจากลงเขาไม่หิว หน้ามืด
โอ้โหนั่นเนื้อเห็น
นี่
ไหม
Where is from? Is French? Is from French?
Yeah, right.
เห็นไหม
สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลนะฮะ แต่ว่ามีการขนส่งที่แบบรวดเร็วมากต้องใช้คำแบบนี้ หอยเนี่ยไม่เกิน 4 ชั่วโมงถึงจากทะเลมาถึงที่นี่แล้ว มาจากฝรั่งเศสสดมาก
ผมจะเริ่มต้นที่สลัดแล้วนะครับ
นี่
พี่เอกครับ
ครับ
อืม นี่พี่อร่อย น้ำสลัดเขา
เหรอ จานนี้เป็นจานที่เหมาะสำหรับที่จะทานเรียกน้ำย่อยมากเนื่องจากว่าความเค็มแล้วก็เจ้าผลไม้ดองพวกนี้รวมไปถึงผลไม้ที่มีรสหวานตรงกลางเนี่ยกะปินะฮะอร่อยมาก
เขามี ชีสแล้วก็มีไวน์ใส่ลงไปด้วย
อ๋อ
หอม
หอยแมลงภู่ฝรั่งเศสเขาจะอ้วนคุณผู้ชมดู
อร่อย สด
อ้วนกลมตัวเขาจะไม่ใหญ่เปลือกเขาจะดำปิดปีเลยเหมือนกับโตมาจากน้ำที่สีดำๆแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใหญ่ ถูก เมืองไทยเริ่มสั่งก็ไปขายแล้วนะ
เป็นพันธุ์เขาอย่างเงี้ย
เมืองไทยก็สั่งก็ไปขายแล้ว
เริ่มสั่งไปขายแล้ว เนื้อวัว แองกัสวัวพันธุ์สีดำ เนื้อนี่อร่อยเนื้อนี่รสชาติดีไม่ค่อยกวนกันมันเข้ากันได้พอดีครับผลิตภัณฑ์เนื้อของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยไม่แพ้ใครเหมือนกันคุณผู้ชมถ้ามาคนรักการรับประทานเนื้อต้องลอง
สลัดอีกคำดีกว่านะครับเพื่อสุขภาพ อร่อยทุกอย่าง <laughs> พูดตรงกันเลย
อร่อยมาก บอกเลยว่าไอ้นี่อร่อยมากอะไรที่เกี่ยวกับนมเกี่ยวกับชีสเนี่ยคุณผู้ชมสั่งเลยถ้าชอบนะถ้าไม่ชอบมาสวิตเซอร์แลนด์ให้โอกาสเขาหน่อยคุณจะรู้สึกว่าชีสที่คุณเคยทานมามันอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ถูกปาก อาจจะมาเปิดประสบการณ์การทานชีสที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ได้นะครับมื้อนี้อร่อยมากอาหารอิตาลีที่
เกียเซนฮอล
นี่ครับคุณผู้ชมครับทาน
แต่ว่าร้านอาหารอยู่ในระหว่างทาง
การันตีได้เลยว่า1คืออร่อย2คือวิวสวยมาก
สวย
ฮะวิวสวยมากอากาศดีมาก
อากาศดีมาก ดีมากๆไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรทั้งนั้นสบาย
ครับเดี๋ยวเราจะรีบทานแล้วจะเดินทางต่อครับ
ครับ
เดี๋ยวจะไม่หมด
ท่านผู้ชมครับมาทานด้วยกันเลยเดี๋ยวนี้เลยทุกอย่างแบบนี้เลยครับเชิญเลยครับ
ตักข้าวมาทานด้วยกันเลยฮะ เดี๋ยวแบ่งกันเชิญครับ
นี่มันตัวเขียวมา